สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสวนป่าในบ้านนะคะ แต่วันนี้สวนป่าในห้องรับแขกนะคะ ห้องนั่งเล่นค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ดอกไม้ที่เห็นนี้เป็นดอกไม้ของขวัญวันเกิดนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนช่อใหญ่มากค่ะ แต่ดอกไม้ไม่ค่อยสดนะคะ เพราะหลายวันแล้วเนาะ ได้3วันแล้วนี่ ส่วนกล้วยไม้นี้ก็เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกันนะ ตื่นเช้ามาก็เห็นวางอยู่บนโต๊ะเลยนะคะ ชื่นใจมากค่ะ เรามาดูสวนป่าในห้องกันนะคะ นี่เป็นห้องรับแขกเนาะ ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ต้นลิ้นมังกรค่ะ พี่เพิ่งเอามาวางตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นพี่เอาวางในมุมมืดเนาะ เขาไม่สวยค่ะทุกคน พี่ก็เลยเอามาวางเรียงไว้ตรงนี้ กับดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ก็เข้ากันได้อยู่เนาะ นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงขอบหน้าต่างกันนะคะ ฝั่งโน้นนะ นี่บ้านพี่จะยื่นออกอย่างนี้นะคะ ตรงที่ยื่นเป็นโต๊ะอาหารเนาะ เรามาดูต้นแส้ม้านะคะ นี่พี่ก็เพิ่งเอาออกมาเหมือนกันนะคะ อยู่ในมุมมืดเนาะ ดูไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าปกติใบอ่อนที่เขาขึ้นมาเขาก็จะชูขึ้นนะ แต่นี่มันงุ้มลงเร็วมาก พี่คิดว่าเลี้ยงยากแล้วนะนี่ แต่ก็ยกออกมาข้างนอกแล้วเนาะ คงไม่เป็นไรนะ คิดว่า ที่จริงเขาสวยงามมากนะคะ พี่ซื้อมาตั้งแต่เล็ก นี่เลี้ยงหลายปีแล้ว เขาโตขึ้นแล้ว ถ้าตายก็เสียดายนะ เรามาดูตรงขอบหน้าต่างกันนะคะ ตรงนี้เป็นขวามือนะ ดูทุกคน ฝนตกลมแรงดูกุหลาบพี่ข้างนอกนะคะ พอหักลงพี่ต้องไปแต่งกิ่งนะคะ ต้องไปกวาดใบไม้ข้างนอกนะ ดูผักนะคะ ผักบางอย่างก็ทนหนาวได้นะคะ แต่ก็ทนหนาวไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะหนาวยาวนานเกินไปเนาะ เอามาดูขอบหน้าต่างของเราเลยนะคะ ขอบตรงนี้พี่เอาใบประเภทอวบน้ำมาใส่นะคะ ต้นไม้อวบน้ำนะ ดูค่ะ มีตรงนี้ใส่ได้3กระถางนะคะ กำลังสวยค่ะทุกคนดูนะคะ ตรงนี้พี่เสียใจพี่ทำใบเขาหล่นนะคะ ไม่งั้นก็จะสวยกว่านี้เนาะ แต่ต้นนี้นี่สมบูรณ์ที่สุดคือสวยนะคะ กำลังงามชูช่อเชียวนะคะ สวยจริงๆ ส่วนตรงนี้เป็น ออกดอกสีเหลืองนะคะ พี่ซื้อมานี่ดอกเต็มเลยเนาะ แต่นี่เขาก็โทรมไปแล้วนะคะ เขาไม่สวยแล้ว แต่ก็ไม่อยากเอาทิ้งนะ คือดูเหมือนเขาจะอยู่กับเราได้ก็เอาไว้ก่อนนะคะ สวยงามทั้ง3ต้นค่ะ 3กระถางตรงนี้นะคะ เราไปดูมุมอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้พี่ลืมไปนะคะ พี่เอามาไว้ขอบหน้าต่างแล้วพี่ก็ไม่ได้ดูนะ ตรงนี้มันเป็น พี่จัดเมื่อวันฮาโลวีนเนาะ กระถางนี้นะคะ นี่ต้นนี้พี่ชอบมาก เขาทนแดดได้นะคะ โอ้ย ทนหนาวได้นะคะทุกคน ทนหนาวได้พี่ชอบ นี่สีสวย สีขาวเนาะ ถ้าเอาไว้ข้างนอกนี่เขาจะเด่นเลย ถ้าซื้อมาเยอะนะ แต่พี่ซื้อมากระถางเล็กนิดเดียวเนาะ พี่จะเอามาแต่งวันฮาโลวีนไงคะ ที่แต่งกับฟักทอง ดูนะคะ ตรงนี้ขอบหน้าต่างตรงนี้ยาวนะคะ มีเยอะ รองเท้านารีค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เขามีชื่อใหม่แล้วเนาะพี่ก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรละ ส่วนตัวนี้ก็ หูฉลามใช่ไหมคะ หูฉลามเนาะ แต่ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้นะ สวยอยู่ค่ะ เมื่อก่อนพี่เอาพันธุ์ใหญ่มาเนาะ อุ้ยใบใหญ่มากสวย แต่เขาขยายพันธุ์เร็วนะ แต่ตัวนี้เป็นแคระนะคะ ทุกคนเนี่ยเอามาปี2ปีแล้ว เนี่ยเพิ่งขึ้นมาต้นนี้แหละ กระถางนี้ ดอกอะไรนะที่มีดอกสวยๆนะทุกคนเขาเลี้ยงเอา ต้นมันนะต้นมันสวยนะเขาเรียกอะไรฮะพี่จำไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเถาวัลย์นะคะ มันเลื้อยไปเรื่อยๆ ดอกสีขาว พี่ก็ไม่รู้ชื่ออีกนะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ออกดอกข้างเดียวนะคะ ไม่เห็นมีอีกเลยเนาะ ส่วนต้นนี้ก็เกล็ดเงินเกล็ดทองใช่ไหม นะ สวยค่ะ เลี้ยงยากมากนะคะ ต้นแบบนี้เลี้ยงยากนะคะ ยอมรับที่นี่นะ แต่เขาก็สวยอยู่ค่ะ ดูเหมือนจะรอดให้ แต่คอยดูหนาวนี้ก่อนนะคะ ถ้าหนาวนี้รอดก็รอด ตัวนี้ก็หูกระต่ายนะคะ อวบๆอย่างนี้หูกระต่ายนะ ที่นี่เขาเรียกว่า ดอกแมงมุมนะคะ เพราะว่าเขามีลูกดกเหมือนแมงมุมไงคะ นี่พวกนี้แหละที่เป็นแมงมุมเนาะ สวยงามค่ะ ส่วนข้างๆนั้นก็นี่ โอ้ยทำท่าจะตายค่ะทุกคน คงไม่รอดนะ ดอกไม้ที่เอามาจากเมืองไทยจะเลี้ยงยากมากนะคะ ไม่รู้รอดหรือไม่รอดเนาะ ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างบนเครื่องทำความร้อนเลยนะคะ เขาก็จะร้อนมากนะ ดูเครื่องทำความร้อนนี่ก็จะยาวมากนะคะ สุดหน้าต่างเลยเนาะ เห็นไหมคะ สุดหน้าต่างเลย แค่นี้ก็ชื่นใจใช่ไหมคะ ทุกคนชื่นใจเนาะ ยามหนาวหนาวเราออกไปไหนไม่ได้นะ เราก็อยู่ตรงนี้แหละ คุยกับต้นไม้นี่แหละ มีความสุขอีกเหมือนกันนะ ต่อไปเราก็ไปดูทางขอบหน้าต่างหน้าบ้านกันนะคะ ตรงนี้เป็นข้างบ้านเนาะ หน้าบ้านกันนะคะ เราไปกันเลย ตรงนี้เป็นตรงกลางบ้านนะคะ ประตูเข้านะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็พี่เพิ่งเอามาใส่นะคะ มันอยู่ในมุมมืด พี่เอาออกมาเนาะ เขาจะได้รับแสงมั่ง ก็เอามาใส่กับดอกไม้ประดิษฐ์อีกเหมือนเดิมนะคะ เข้ากันได้อยู่เนาะ ต้นนี้กวักมรกตนะคะ สวยค่ะ สวยทุกคน เขายืดนะ เพราะว่าเขาไม่มีแดดเนาะ อยู่เมืองหนาวก็ต้องทำใจเอาไว้หน้าต่างก็ไม่ได้ เขาโตแล้วมันบัง มันทำให้บ้านเรามืดอีก ก็เอาวางลงข้างล่างนะคะขอบหน้าต่างด้านหน้าค่ะทุกคน มีโป๊ยเซียนสีชมพูค่ะ สวย นี่พี่ก็เลี้ยงตั้งนานแล้วนะ ได้แค่นี้ ตอนเอามาพี่เอามาเล็กมากนะคะ เนี่ย ก็รอด2ต้น แต่ก็ให้เพื่อนไปแล้วต้นหนึ่งเนาะ เขาขอนะ สีชมพูนะคะ ส่วนตรงนี้เขาโตเร็วนะคะ เพราะว่า เขาโตที่นี่นะคะ ตัวนี้นะ สวยค่ะ แดงสดเลย เขากำลังออกกิ่งมาเยอะแยะนะคะ ลูกเล็กๆ ตรงนี้เป็นขอบหน้าต่างที่ใหญ่มาก สามารถเลี้ยงได้เยอะนะ แต่ว่าจะเลี้ยงเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าข้างในมันมืด ก็ต้องเอาต้นเล็กๆมานะคะ เพื่อให้แสงเข้าบ้านมั่งเนาะ จะได้ไม่ต้องเปิดไฟตลอดทั้งวันนะคะ เนี่ยข้างๆก็เป็นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้สวยงามค่ะ กำลังสวยนะ อุ้ยทุกคนพี่เห็น นั่นไงเขากำลังออกดอกค่ะทุกคนมีช่อเล็กๆอยู่ กล้วยไม้แคระ สวยค่ะ ดอกเขาก็เล็กนะ สีขาวหมดเลยค่ะ ฝั่งนี้นะ มีแต่สีขาวนะคะ อุ้ยทุกคนดูมีสองช่อนะคะ สองช่อ นี่กำลังออกมา โอ้ยดีใจ เขาเพิ่งเหี่ยวไปเองนะคะ เขาเพิ่งเฉาไป ขึ้นมาอีกละ โอ้ดีใจค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังออกอีกแล้ว ดูนี่ดอกนี้สวยมากนะคะ เขาเรียกว่ากล้วยไม้ลายเสือค่ะ เพราะดอกเขาลายเหมือนเสือนะคะ ตัวนี้เลี้ยงเขาไม่ตายค่ะ ขอให้มีน้ำเนาะ มีน้ำแค่นี้นะคะสำหรับหน้าต่างด้านหน้านะคะ กล้วยไม้กับดอกโป๊ยเซียนเนาะ โป๊ยเซียนนี่ถ้าไม่ตายมีทุกสีนะคะ แต่เขาตายหมดเนาะ เสียดายค่ะ ต่อไปเราก็ไปดูที่อื่นต่อนะคะ ส่วนนี้ก็คือมินิจริงๆนะคะ เล็กมากที่แขวนอยู่นี่เป็นลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรแคระเนาะ เล็กจริงๆค่ะ เนี่ยแบบนี้เลยแต่เล็กเนาะ ส่วนข้างบนนี้นะคะก็เป็นงาช้างแคระนะคะ นี่เอามาก็ขนาดนี้นะคะ ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ เล็กจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ